อาจจะต้อง
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ศรีปทุมซัพพลายเชนราวน์เทเบิลครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะครับเอ่อเป็น
โอ้หนึ่งเก้าเก้าเหรอคะ
หนึ่งเก้าเก้าครับพี่วันเอ่อก็อยู่ในความร่วมมือร่วมกับทางไทยลอบสมาพันธ์โลจิสติกส์ไทยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้อง มอบเวทีให้กับพี่วันนะครับให้พี่วันแนะนำวิทยากรเรียนเชิญพี่วันเลยครับ
ค่ะค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีอาจารย์สุวัฒน์อาจารย์อาจารย์ไพจิตรด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ฟังเลขหนึ่งเก้าเก้าก็เป็นเลขที่ดีนะคะ ว่าความมุ่งมั่นที่เราเริ่มกันมาเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าถ้าหนึ่งเก้าเก้าก็เกือบห้าปีเนาะสี่ปี สี่ปีเนาะกับกับที่เราทำตรงนี้มาเนี่ยก็ เอ่อทันสมัยเนาะแล้วก็เอ่อ ผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะค่ะ วันนี้ก็เอ่อได้รับเกียรตินะคะจากทางดรไพจิตรนะคะ ท่านเป็นเลขาธิการนะคะ เอ่อสภาเอ่อหอการค้าไทยในจีนนะคะ แล้วก็ท่านมีตำแหน่งมากมายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับจีนนะคะ เป็นกูรูหนึ่ง ซึ่งถ้าเราเสิร์ชชื่อลงไปเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจีนเนี่ยนะคะเอ่ออยู่ใน top top เนี่ยจะต้องมีท่านดรไพจิตรนะคะ ที่จะเป็นกูรูในเรื่องเอ่อการค้านะคะกับไทยจีนนะคะ วันนี้เอ่อทางสมาพันธ์ก็ได้รับเกียรติจากดรไพจิตรนะคะ ท่านเนี่ยจะมาเล่านะคะ จะมาคุยกันแบบสบายๆนะคะ ในวันนี้ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เป็นวันที่พวกเราค่อนข้างจะเอ่อเอ่อเป็นวันที่ดีนะคะ ที่ทุกอย่างผ่อนคลายนะคะ วันนี้ดรไพจิตรจะมาเล่าเกี่ยวกับทิศทางแนวโน้มโลจิสติกส์จีนนะคะ
ครับ
ซึ่งท่านจะได้เล่าถึงภาพใหญ่ๆนะคะ ว่าโลจิสติกส์จีนเนี่ยตั้งแต่เงื่อนเวลาตั้งแต่ก่อนเปิดประเทศนะคะ จนเปิดประเทศเนี่ยซึ่งมีเฟสหนึ่งสองสามสี่เนี่ยนะคะ มาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ ซึ่งอย่างที่ได้คุยไปเมื่อสักครู่นะคะ เราคงจะได้ตัดต่อแล้วก็ขยายความนะคะเอ่อต่อไปเป็นตอนๆนะคะ ให้ได้ให้ทุกท่านที่อยู่เอ่อในไลฟ์นะคะ หรือในซูมเนี่ยได้ฟังพวกเรานะคะ ว่าพวกเราจะมีลู่ทางยังไงที่จะเกาะกับพี่ใหญ่จีนของเรานะคะ ในยุคการค้าตรงนี้ได้ค่ะค่ะ เชิญค่ะ ดรคะค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่บรพาแล้วก็ท่านคณาจารย์รวมทั้งแฟนๆรายการทุกท่านครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะได้มาพูดคุยกันในเวทีนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมเริ่มอย่างนี้ เอาว่าปูพื้นหลักๆก่อนเราต้องทราบก่อนจีนเป็นประเทศที่ใหญ่ มีขนาดใหญ่ นะครับถ้าเราดูแล้วในเชิงภูมิศาสตร์เนี่ยเขาประมาณสิบแปดเท่าใหญ่กว่าบ้านเรา
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิบแปดเท่าเนี่ยก็หมายความว่าโอ้โห การทำเรื่องโลจิสติกภายในประเทศจีนเนี่ยมีความท้าทาย นะฮะสูงมาก นะครับเขามีประชากรเยอะ ก็อาจจะสะท้อนถึงความต้องการภายในประเทศ นะครับที่มีที่มีอยู่สูง นะอาจจะรวมทั้งความหลากหลาย นะของความต้องการหรือพฤติกรรมการบริโภค นะครับเพราะว่าพอประเทศมันใหญ่เนี่ย นะสภาพอากาศอะไรต่างๆก็อาจจะแตกต่างกัน นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ เอ่อจะเรียกว่า ระบบโลจิสติกของจีนเนี่ย แฝงไว้ด้วย ความท้าทาย ยิ่งพอจีนนะเราก็ทราบดีว่าเขาเนี่ยเป็นโรงงานของโลก นะผลิตสินค้าสากกระเบือยันเรือรบ
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็พัฒนายกระดับมาอย่างต่อเนื่อง ตัวเนี้ย นะครับก็ต้องการการสนับสนุนจากทางด้านโลจิสติก นะด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งปวงต่างๆเหล่านี้ นะก็ทำให้ระบบโลจิสติกของจีนเนี่ย นะมันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา นะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนแรกเลยถ้าเรามองเนี่ยถ้าเรามองยุคก่อนเปิดประเทศหรือจีนก็เปิดประเทศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด ยุคก่อนเปิดประเทศสมัยท่านประธานเหมาแหละ
ค่ะ
ยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ทั้งหมดมันเป็นของรัฐ เพราะฉะนั้นกิจการต่างๆจะทำนำเข้าส่งออกจะผลิตรวมทั้งให้บริการโลจิสติกมันถูกออกแบบออกแบบวางแผนจากส่วนกลางทั้งสิ้น
อืม อืม
ก็ก็หมายความว่าธุรกิจโลจิสติก นะมันอยู่ภายใต้การกำกับควบคุม นะของรัฐบาล นะครับ ลักษณะต่างๆมันก็กลายเป็นกิจการของรัฐ นะฮะอันนี้พอเวลาผ่านไปเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ ยุคนั้นก็เริ่มมีตู้คอนเทนเนอร์แล้ว ยุคนั้นนะตู้คอนเทนเนอร์อยู่เฉพาะหัวเมืองหลักๆของจีน
อืม
ไม่ได้วางกระจัดกระจายไปทั่วประเทศจีนอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ เช่น
อืม
อาจจะอยู่เซี่ยงไฮ้นะอาจจะอยู่ทางแถบกวางเจานะซึ่งเป็นฐานการผลิตใหญ่ แล้วที่ไหนต้องการเนี่ยโอ้โหต้องทำเรื่องทำราวนะถึงจะเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้นได้ นะครับ อ่ะ แสดงว่าระบบโลจิสติกส์จีนในยุคก่อนเปิดประเทศก็ว่าง่าย เราใช้คำว่าล้าสมัยอะ
เรียน
อืม
แต่มันก็เป็นไปตามสภาพการครับอาจารย์ครับ
เรียน เรียนเรียนถามอาจารย์ไพจิตรครับยุคยุคนู้นเนี่ยมันประมาณปีไหนครับ
ยุค
หนึ่งเก้าเจ็ดแปด
ยุคสักหนึ่งเก้าหกศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเนี่ยเพราะจีนเปิดประเทศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
ครับก็ประมาณ
หนึ่งเก้าหกศูนย์ก็หลายๆท่านก็อาจจะโทษนะครับเพิ่งเกิดอะไรเงี้ย
อ่า
เพิ่งเกิด
ก็ตีสัก
ก็ประมาณห้าห้าหกสิบปีที่แล้ว
ห้าหกสิบปีที่แล้ว
อ่าครับ
อ่า
สภาพการเป็นแบบนั้น
อาจารย์สุวัสดิ์ยังไม่เกิดเลย
นะครับ
ผมผมเกิดหนึ่งเก้าเอ่อเจ็ดศูนย์ผมเกิดปีเจ็ดศูนย์ครับ
อ่า
ครับ ก่อนอายุ
รุ่นรุ่นพี่วัน
เล่าเล่า
พี่วันลูกพี่วัน
เล่าย้อนเล่าย้อนเลยช่วงท่านอาจารย์สุวัสดิ์ไปนิดหนึ่ง
<laughs> ได้ครับ
เรื่อง value chain supply chain อาจจะมีอยู่ในหัวเขานะแต่มันก็ถูกบริหารจัดการโดยส่วนกลาง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ความมีประสิทธิภาพอะไรต่างๆมันไม่ได้ เพราะมันไม่ได้มีการแข่งขัน นะครับ การมุ่งเน้นมันไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อประสิทธิภาพ เพื่อความพึงพอใจในให้ในการให้บริการ มันเหมือนมีอะไรก็ใช้อันนั้นไปทำนองนั้น นะครับทำเท่าที่มีอะไรเงี้ย นะครับ โลจิสติกในยุคนั้นจึง ต้องบอกอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าอาจจะล้าสมัย และแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน นะครับให้กับ โรงงานอุตสาหกรรมฐานการผลิต หรือแม้กระทั่งผู้บริโภคภายในประเทศ จีนช่วงนั้นก็ยังปิดประเทศด้วย เพราะฉะนั้นภาคของระหว่างประเทศ ในส่วนของโลจิสติกจีนน้อยมาก <coughs> น้อยมาก คือถึงแม้เขาจะปิดประเทศเนี่ย แต่เขาก็ค้าขายกับประเทศต่างๆนะ เขาใช้ ซี ซี พี ไอ ที เนี่ย นะครับถ้าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็เหมือนสภาหอกับสภาอุดรวมกัน
อืม
นะทำหน้าที่เดินทางออกไปคบค้า ทำธุรกิจกับคนภายนอก แต่เนื่องจากว่ากิจการทั้งหมดเป็นของรัฐ
อืม
นะครับ องค์กรเนี้ยมันเลยมีสภาพการที่เป็นว่าง่ายเอ่อเป็นของรัฐนั่นเอง นะครับ คนที่จะมานั่งประธาน คนที่มาเป็นคณะกรรมการบริหาร ก็ส่วนใหญ่รัฐต้องเป็นคนแต่งตั้ง แต่เขาก็ค้าขายกับภายนอก อยู่ในระดับหนึ่ง นะครับ ช่วงปิดประเทศช่วงนั้นเหรอ เราค้าขายกับเขาอะตอนเราเปิดประเทศกับเขาปีแรกดีกว่า นะพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
อืม
เราค้าขายกับเขาแค่ปีละยี่สิบห้าล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองครับ นะ
อืม
น้อยกว่าที่เอ่ออีเกิลให้บริการบริษัท <laughs> ภายนอกทุกวันนี้ อย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้ พอเปิดประเทศสมัยท่านเติ้ง เรามองสักประมาณ สิบ สิบกว่าปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะ ไปจนถึงสักหนึ่งเก้าเก้าศูนย์แล้วกัน นะครับ ยุคนี้ต้องถือว่าเป็นยุคที่เขาพยายามที่จะ ปรับปรุง เพราะว่าเขาเริ่มเปิดตัวเองเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ เราจะได้ยินข่าวว่าท่านเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยพยายามที่จะผลักดันขับเคลื่อน
ค่ะ
นะครับ ด้านการเมืองนะยังเป็นแบบเดิมก็ตามแต่ทางด้านเศรษฐกิจอยากให้เป็นแบบ ทุนนิยมมากขึ้น แต่การจะเคลื่อนตัวเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมันต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะ แล้วตอนนั้นมันก็มีปัญหาทางการเมือง แต่มันก็ค่อยๆคลี่คลายโดยลำดับ สามารถเริ่มดึงต่างชาติเข้ามา ลงทุนมาค้าขาย นะในจีนได้ในระดับหนึ่ง แต่ตอนนั้นถ้าเราจำได้เนี่ย จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขาจะเขาจะระวัง นะเขาจะระวังเขาเพราะเขาเคยถูกครอบงำ นะโดยชาติตะวันตก เพราะฉะนั้นตอนเปิดประเทศยุคแรกเนี่ยเขาก็เชื่อมอยู่กับแถบเอเชียตะวันออกเราเนี่ยแหละอาเซียนเราเนี่ยแหละ
อืม
แถบนี้จะเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะครับจะเห็นได้ว่าแนวการเปิดประเทศของเขาเนี่ยจะเริ่มจากทางแถบเมืองทางตอนใต้แถวมณฑลกวางตุ้งนะหรือไปเปิดตรงเซียเหมือนเห็นไหมตรงกวางตุ้งก็พวกเซินเจิ้นนะเฉาโจวนะแต้จิ๋วเราเนี่ยแหละ
อืม
นะครับ
อืมอืม
จูไห่ที่ตรงข้ามมาเก๊าอะไรเงี้ย นะแล้วก็เซี่ยเหมิน
อืม
แล้วในเวลาต่อมาค่อยๆขยายเมือง นะครับทางด้านซีกตะวันออกซึ่งเขาติดทะเลออกเมื่อกี้ผมลืมพูดไปว่าเขาใหญ่เนี่ยนะเฉพาะซีกตะวันออกของเขาเท่านั้นที่เขาติดทะเล และแนวคิดเขาเนี่ยพอเขาเริ่มเปิดสู่ภายนอก เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องเริ่มจากแนวซีกตะวันออกก่อน จะได้ก่อสร้างท่าเรือจะได้ดึงคนมาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็บอกว่าไอ้เนี้ย
อืม
จะทำให้เกิดประสิทธิภาพนะทางด้านโลจิสติกส์ ผลิตเสร็จอยู่ใกล้ท่าเรือก็จะได้ส่งออกไป นะครับหรือต้องการวัตถุดิบสินค้าเข้ามาก็เข้าท่าเรือแล้วก็ เข้ามาที่นิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงานผลิต นะยุคนั้นเนี่ยยังเป็นการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในยุคแรก แล้วต่อมาก็เริ่มขยับขึ้นทางตอนเหนือขึ้นมาเซี่ยงไฮ้ขึ้นมาตอนบนขึ้นไปถึงแถวอีสานจีน นะยุคต่อมายุคต่อมาอ่ะยุคนี้เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่เราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่า โรงงานผลิตที่เมื่อกี้เราบอกว่าจีนเป็นโรงงานของโลกเนี่ย มันก็ยังยังคงผลิตสินค้านะครับที่ ใช้แรงงานไร้ฝีมือ หรือแรงงานกึ่งฝีมือ
อืม
นะครับเข้มข้นอยู่ นะอุตสาหกรรมก็จะเป็นอุตสาหกรรมสิ่งทออุตสาหกรรมรองเท้านะเรื่องเอ่อของใช้ภายในบ้านกระจุกกระจิก นะซึ่งมีมูลค่าต่ำ มีมูลค่าเพิ่มต่อเศรษฐกิจน้อย นะครับ ท่านเติ้งก็เลยบอกว่าเฮ้ยโลจิสติกเนี่ยมีความสำคัญนะ นะครับเพราะมันจะช่วยให้สินค้าเหล่านี้
อืม
นะครับมีความสามารถในการแข่งขันสูง
อืม
สูงขึ้นไม่ใช่สูงอะสูงขึ้น นะครับเพราะว่าถ้าภาระต้นทุนทางด้านโลจิสติกมันสูงมันก็กลายไปเป็นสัดส่วน ต่อมูลค่าค่อนข้างเยอะเพราะสินค้าราคามันต่ำ นึกภาพไหมฮะถ้าต้นทุนโลจิสติกมันแพงมันก็แฝงกลายเป็นว่าใครซื้อสินค้าหรือมาผลิตสินค้าที่จีน ส่งออกไปก็ยังคงต้องแบกรับภาระต้นทุนค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกที่สูงอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ว่าง่ายเริ่มเป็นยุคแรกที่เริ่มเกิดความคิดว่าเฮ้ย
อืม
นะจีนควรจะต้องพัฒนาปรับปรุงด้านโลจิสติก นะครับก็มีเห็นความพยายามในการลงทุนเช่นก่อสร้างท่าเรือโครงข่ายถนน
อืม
แต่ก็ยังเป็นไปแบบ อะไรนะการพัฒนาในระยะแรกของจีน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเพราะว่า ช่วงแรกของจีนเนี่ยจีนยัง ยังต้องยังประสบปัญหาเยอะเลย นะครับเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษทำโรงงานคนจีนน่ะก็ยังคงชื่นชอบกับการ มีสหภาพใช่ไหม คุณให้ผลตอบแทนไม่ดีเพราะบางทีธุรกิจไปลงทุนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำกำไรเสมอ นะครับคุณสวัสดิการไม่ดีเนี่ยเขาชุมนุมประท้วงเขาปิดโรงงานเขาอะไรต่างๆนะ
อืม โอ้ โอ้
ยุคนั้นเนี่ยยุคนั้นเนี่ยก็ก็แฝงไว้ด้วยปัญหาลักษณะแบบนี้ซ่อนอยู่ค่อนข้างมาก
อืม
โลจิสติกก็เลยกระจุกตัวอยู่เฉพาะในภูมิภาคแถบนี้ตามสภาพตลาดของการเชื่อมเชื่อมโยง อยู่ในมือภาครัฐ
อืม
นะเป็นส่วนใหญ่ยังไม่ได้ privatize ออกไปนะในยุคนี้
อืมค่ะ
นี่พอผ่านยุคนี้ปั๊บนะครับจำนวนผู้เล่นอ่าสิ่งที่ดีนะพอเขาจะเริ่มปรับปรุงเขาก็มองว่าการเพิ่มจำนวนผู้เล่นในระบบนะครับเพราะว่าความต้องการตอนนี้มันเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งจำเป็น แต่ถึงแม้เพิ่มขึ้นก็ยัง <laughs> ต้องบอกว่ามีความจำกัดอยู่สูงมาก การขยายบริการคือการจะจดทะเบียนบริษัทต่างๆนะมันไม่มันมันทำไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ
อืม
ว่าง่ายก็พัฒนาไปแต่ก็ยังพัฒนาอย่างอย่างช้าๆ เข้าช่วงที่สามนะช่วงที่สามสำหรับผมเนี่ย
อืม
นะจะเป็นช่วงท่านเติ้งท่านหูจินเทายุคสองท่านนี้สิบกว่าปียี่สิบปีตรงนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองเอาเป็นว่ายุคตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งยาวไปถึงสักสองศูนย์หนึ่งศูนย์นะประมาณยี่สิบปีนะก็ผู้นำสองท่านท่านเจียงเจ๋อหมิงต่อด้วยท่านหูจินเทายุคนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเป็นยุคแห่งความเฟื่องฟูนะครับคือโลจิสติกพอถูกปูพื้นฐานให้ความสำคัญปุ๊บก็เริ่มละเริ่มบรรจุเข้าไปอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะครับเริ่มมีการปลดล็อกคลายล็อกบริษัทเพราะว่าท่านเจียงเจ๋อหมินเข้ามาเนี่ยก็เริ่มแนวคิดเรื่อง
อืม อืม ค่ะ
privatization เรื่องการให้เอกชนเข้ามามีบทบาทนะประกอบกับช่วงเวลานั้นเนี่ยเศรษฐกิจจีนเติบโตแรงมากนะครับปีหนึ่งโต สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเรื่องปกติเลยนะและไอ้ด้วยความเติบการเติบโตที่มันแรงการดึงดูดการลงทุนเราจำได้ดิสองพันหนึ่งใช่ไหมมีเหตุการณ์สิบเอ็ดกันยามันก็เป็นช่วงกลางเทอมของยุคเฟื่องฟูเนี่ยนะครับตอนนั้นนะการลงทุนของต่างชาติเนี่ยถาโถมเข้ามาที่เมืองจีนจนกระทั่งจีนสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ว่าโครงการไหนอนุมัตินะให้ไปลงทุนแล้วเนี่ยสมมติว่าจะทำโรงงานอุตสาหกรรมทำอะไรต่างๆหรือจะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนะถ้าคุณไม่ดำเนินการในสามปีนะครับรัฐบาลจีนดึงเอากลับคืน
อืม
เท่านั้นนะต่างชาติยิ่งกับเร่งลงทุนเพราะก็ไม่มีที่ไปแล้วนะว่าจีนก็เป็นประเทศที่มีเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจเติบโตแรงที่สุดอะในช่วงนั้นนะครับพอเงินอยู่ที่อเมริกาไม่ได้นะครับเพราะโดนเรื่องของเหตุการณ์ก่อการร้ายนะเขาก็บอกให้ไปที่ไหนอ่ะทุกคนก็เลยเทเงินมาที่จีนจีนก็เลยแบบโทษนะเหมือนกับมีหน้าตักที่ใหญ่ขึ้นเล่นตัวได้มากขึ้น
อืม <chuckles>
นะฮะ ทุกคนอยากจะมาโทษนะนำเสนอโครงการใหม่ๆ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะยุคนั้นเนี่ยผมจะเรียนว่า จีนเนี่ย สร้างหรือทำอะไรก็ตามนะ เอ่อหลอก หลอกชาวต่างชาติอะเยอะแยะไปหมดเขาพูดอย่างนั้น
อืม
นะเราเห็นเขาก่อสร้างตึกสูงๆนะฉากหน้าริมถนนนะ
อืม
นะเรานึกว่าโอ้ตึกนี้สูงหกชั้นห้าชั้นอะไรต่างๆจริงๆแล้วข้างในสูงแค่สามชั้น ดูหน้าร้านแล้วโอ้สูงใหญ่
ฮะ
นะมันเป็นแต่ฉากชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ย นะครับเป็นแค่เหมือนโชว์รูมเล็กๆบางๆเช่นภัตตาคารร้านอาหารอย่างเงี้ย นะครับเราขับรถผ่านโอ้โหติดไฟสวยเลยร้านใหญ่เว้ยถ้าอย่างนั้นเราน่าจะไปนั่น นะครับพอเราจะไปจองมันบอกเฮ้ยงั้นโทษนะไปไม่อยากทานอาหารรวมนะกับคนจีนมากเพราะบางทีคณะจากเมืองไทยไปยุคนั้นใช่ไหมก็อยากจะคุยอะไรของเราเองเฮ้ยเราอยากจองห้องส่วนตัวนะเราเห็นมีชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้านี่ เราบอกว่าชั้นสามชั้นสี่ห้าไม่เปิดบอกอ้าวไม่เปิดได้ยังไงอ่ะคนชั้นสองเนี่ยแน่นเลย
<chuckles>
ใช่ไหมฮะแล้ว คนจีนนั่งกันอยู่แน่นๆเสียงก็ดัง คนไทยก็คุยไม่รู้เรื่อง มันบอกว่าเปิดไม่ได้ตอนหลังมันไปเฉลยบอกว่าเปิดไม่ได้เพราะว่าข้างบนเป็นเฉพาะโชว์รูม
อื
นี่ที่แถวผู่ตงเซี่ยงไฮ้นะเป็นแบบนั้นเลย
ม
แล้วลักษณะเนี่ย ก็ว่าง่ายพอเศรษฐกิจมันขยายตัวทุกอย่างมันไปเร็วโลจิสติกก็เลยเริ่มเบ่งบานไปด้วย นะในตอนนั้น
ค่ะ
การ privatize ก็ทำให้เอกชนเข้าเริ่มเข้ามามีบทบาท นะในการให้บริการด้านโลจิสติก พอระดับการแข่งขันเริ่มสูงขึ้นสิ่งที่ตามมาคือผู้ประกอบการก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องประสิทธิภาพ ในการให้บริการ นะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนที่ทำให้การนำเอาเครื่องจักรเครื่องมือเอาข้าวของอะไรใหม่ๆเริ่มมาทดลองใช้ ในยุคแรกๆแถมไอ้โครงสร้างสินค้าของจีนเนี่ยก็เปลี่ยนไป จากเดิมที่เป็นต้องบอกว่า แรงงานไร้ฝีมือแรงงานกึ่งฝีมือเข้มข้นก็เริ่มเป็นแรงงานฝีมือเข้มข้น เริ่มเป็นเทคโนโลยีเข้มข้น สินค้าพวกไอทีพวกอะไรต่างๆเริ่มผุดขึ้นแม้ว่าตอนนั้นอาจจะยังไม่มีแบรนด์ นะยังไม่โด่งดังเท่าไหร่ แต่ส่วนเนี้ยก็สะท้อนว่า มันมีโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงไป ฐานการผลิต ต้องการ ห่วงโซ่อุปทานที่ดีขึ้น ต้องการการส่งมอบสินค้าการจัดส่งสินค้า ที่มีประสิทธิภาพที่แม่นยำ นะครับ เพิ่มมากขึ้น แต่โลจิสติกจีนในยุคนั้นก็ยังไม่สามารถตอบสนอง นะครับต่อความต้องการของบริษัทต่างๆเหล่านี้ได้ได้อย่างได้อย่างดีนักเพราะว่าข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีด้านอะไรต่างๆยุคที่สี่นะผมมองว่านี่คือยุคช่วง
อืม
สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยคือหลังจากสองศูนย์หนึ่งหนึ่งที่เมื่อกี้เราพูดเนี่ย
อืม
นะครับสิบ สิบกว่าปีหลังเนี่ย นะเป็นถ้าเราพูดสรุปก็เหมือนกับยุคดิจิทัล
ค่ะ อืม
ในยุคนี้เนี่ยก็เป็นยุคที่ งานวิจัยพัฒนาของจีนมันเบ่งบาน ก็เชื่อมต่อไปจนถึงเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ เพราะว่าจีนเนี่ยเขามีการวางแผนพัฒนา ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็ส่งไม้ต่อกันอย่างเป็นระบบ นะถ้าพวกเราพอจำได้อย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึงท่านเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยท่านเติ้งเสี่ยวผิงบอกเฮ้ยวิทยาศาสตร์สำคัญนะ แต่ท่านเติ้งเสี่ยวผิงโอ้โหลำพังแค่จะเปิดระบบเศรษฐกิจให้เป็นทุนนิยมเนี่ยก็ต้อง โทษนะต่อสู้กันน่าดู การจะให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนเนี่ยก็ต้องมาพูดกันเอ่อแมวสีไหนอะไรเงี้ยนะ
อืม
นะขอให้จับหนูได้เป็นพอไม่สนใจอะไรเงี้ย
ค่ะแต่
เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบเนี้ยก็ทำให้ เอ่อว่าง่ายท่านสีจิ้นผิงไอ้โทษท่าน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 เติ้งเสี่ยวผิงไม่มีเวลาและไม่มีกำลังมากพอที่จะ เอ่อผลักดันเรื่องวิทยาศาสตร์ นะครับให้เกิดขึ้นแต่ก็ใส่ไปในสี่ทันสมัย ในสี่แนวทางที่จีนจะต้องพัฒนา
อืม
นะครับพอท่านเจียงเจ๋อหมินเข้ามาก็เอาวิทยาศาสตร์เข้าไปบรรจุในระบบการศึกษาไปบรรจุในธุรกิจต่างๆแต่ก็เป็นเพียงพื้นฐาน นะครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆเติบใหญ่ขึ้น พอท่านหูจินเทาเข้ามา สิบปีต่อมาก็ เอ๊ะมีวิทยาศาสตร์แล้วงั้นเราจะต้องมีวิทยเทคโนโลยี นะก็ต่อยอดด้วยเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นจีนก็เลยมีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในช่วง ยี่สิบ ปีนั้นที่เป็นยุคเฟื่องฟูที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
พอมาในยุคท่านสีจิ้นผิงนะสิบ สิบปีนี้สิบปีกว่าสิบกว่าปีหลังนี้ ท่านสีจิ้นผิงก็ต่อยอดนะโดยการเสริมสร้างนะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ค่ะ
นะครับ ผ่านไปยังเรื่องการพัฒนาด้านนวัตกรรม
อืม
เพราะฉะนั้น นวัตกรรมของจีนในยุคหลังเนี่ยมันเลยอยู่บนพื้นฐานของด้านหนึ่งคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อีกด้านหนึ่งคือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไอ้ creative economy อะไรต่างๆที่เราพูด ตรงนี้ก็เลยทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากเลย แล้วก็กลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ในเวลาต่อมานะ ระบบโลจิสติกของจีนก็เติบใหญ่อย่างรวดเร็ว เหมือนก้าวกระโดดทั้งนั้นที่ยุคเฟื่องฟูเพิ่งผ่านมานะไอ้นี่ก้าวกระโดดต่อไประดับหนึ่ง เพราะการมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นพื้นฐานแล้วก็ต่อยอดมาสู่นวัตกรรม มีสี่ส่วน ที่ผมคิดว่าณขณะนี้นะ
ค่ะ
จีนกำลังพัฒนาไป ผมรวมสี่ส่วนเนี้ยนะอยู่ในคำว่า fast F A S T
อื ม อื ม
F A S T ตัว T เนี่ยคือตัวเทคโนโลยีหรือว่าเทคโนโลยี advancement คือการการการเติบใหญ่ ทางด้านเทคโนโลยีของจีนซึ่งเป็นพื้นฐานนะมาจากยุคก่อนๆแล้วก็ทำให้
อืม
ระบบโลจิสติกต่างๆของจีนเนี่ยมันเติบโตไป ตัวมันเองนะอย่างที่ผมเกริ่นไว้ว่าสินค้าจีนตอนหลังก็เริ่มผลิตอะไรที่มันมีไฮเทคมากขึ้น พอในยุคดิจิตอลโอ้โหภาพชัดเจน ว่าสินค้าสัดส่วนของสินค้ามันมาจากสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มสูงนะพวกสินค้าไฮเทคอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆดิจิตอลเพิ่มสูงขึ้น ตรงเนี้ยมีนัยยะสำคัญก็คือว่ามันส่งผลทำให้เกิดความต้องการโลจิสติกรูปแบบใหม่
ค่ะ
เช่น
อืม
เราไปโลจิสติกที่มันต้องตอบสนองต่อความต้องการที่เร็วขึ้นอ่าสมัยก่อนก็พูดกันเรื่องเรื่องเฉพาะรถบรรทุกรถขนขนทางเรือนะครับตอนหลังก็คุยเฮ้ยถ้าสินสินค้ามันเล็กเบาบางแต่แพงอย่างนี้ทำไมไม่ขนทางอากาศ
ค่ะ
นั้นตรงนี้ก็ทำให้เกิดความต้องการมโหฬารมหาศาลอันเนื่องจากเทคโนโลยีในเรื่องจากโครงสร้างสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีที่มันมีอยู่สูงนะมันก็ทำให้เกิดความต้องการนะในตัวถัดมาคือเรื่องของ A automation
อืม
นะครับผมก็โดดมาตัวที่สองก่อนนะ F A นะนะ S T ผมเริ่มจากตัว T นี่ตัว A
อืม S
automation
S คืออะไรคะอาจารย์
F
ยังไม่ได้พูดนะคะ
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด F คือ F
อ่าพูดแต่ T T กับ A
F เนี่ยผมเก็บไว้ให้ให้พี่วรภา F คือ fulfillment
<laughs> อ๋อค่ะ
อ่าสี่ตัว F A S T เนี่ย F คือ fulfillment
ค่ะ
นะเดี๋ยวผมจะพูดควบคู่ไปกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อหาสินค้าออนไลน์ เรื่อง e-commerce พอมันเติบโตปุ๊บ fulfillment ตอนหลังเนี่ยมันก็เลยได้รับความนิยมนะครับผมเริ่มต้นด้วย A เพราะมันเชื่อมต่อจากเทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
ตัว A ก็คือเรื่อง automation
ค่ะ
นะผลจากการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ่นยนต์เห็นไหม
ค่ะ
เรื่อง เอ ไอ ที่เรารู้จักนะครับบล็อกเชนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งตอนหลังเนี่ยมันขยับไปยังพาหนะในการขนส่งรูปแบบใหม่ๆเช่นโดรนเรื่องรถไร้คนขับอะไรต่างๆตู้ vending machine ไร้คนขับอะไรเงี้ยมันก็ทำให้สภาพการของระบบนะตั้งแต่การผลิตพอมันเป็น automation นะครับยาวไปจนถึงระบบโลจิสติกที่มันต้องการการสนับสนุนเปลี่ยนแปลงไปพอเทคโนโลยีมันมีพื้นฐานดีมันก็ช่วยสนับสนุนทำให้เช่นอ๋อพอมีรถถ้าถ้าสมมุติว่าแฟนๆรายการเรานะมีโอกาสไปดูงานในเมืองจีนเนี่ยตามโรงงานใหญ่ๆนะครับของจีนเนี่ยมันส่งชิ้นส่วนอุปกรณ์ผลิตนะครับที่ใช้ในการผลิตเนี่ยด้วยรถไร้คนขับ
อืม
นะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ย มันทำโดยอัตโนมัติ มันไม่ต้องกลัวชนกัน มันแม่นยำเพราะมันถูกตั้งโปรแกรมไว้ ว่ามันจะต้องไปที่ตึกไหนที่ไหนอย่างไรเวลาเท่าไหร่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ ประสิทธิภาพการผลิตพลอยดีไปด้วย
ค่ะ
ความแม่นยำนะในการผลิตไม่ใช่ส่งสินค้าชิ้นส่วนมาอ้าวชิ้นส่วนผิดสเปคอะไรต่างๆไอ้พวกนี้มันถูกหล่อหลอมนะเป็นเนื้อเดียวกัน รวมไปจนถึงแม้กระทั่งสร้างโอกาสทางการตลาดใหม่ๆสำหรับผู้บริโภค นะครับ เช่นเมื่อกี้ผมเกริ่นไปบอกว่า มีโดรน ตอนนี้ที่เมืองจีนกำลัง ทดลองที่เซินเจิ้นนะถ้าเราไปเซินเจิ้นเนี่ย เขามีโดรนส่งสินค้า
ค่ะ
นะในรูปแบบใหม่ครับ
อ่า
คือเหตุเพราะอย่างนี้ ปกติทุกวันนี้เนี่ยเราลองนึกดูว่าเราเนี่ยอยากสั่งสินค้าออนไลน์ เราก็ต้องปักหลักอยู่สักที่หนึ่งถูกไหมฮะ จะอยู่ที่บริษัทจะอยู่ที่บ้านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะโรงเรียนมหาลัยอะไรก็ตาม ต้องปักหลักอยู่ที่หนึ่งเขาจะได้ปักหมุดถูก ใช่ไหมฮะเขาจะได้มาส่งสินค้าถูก ตอนนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยนี่ก็เป็นความสามารถของผู้ประกอบการจีน เขาไปพบว่าประเมินว่ามีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของผู้คนที่มีความต้องการ นะครับในการที่จะซื้อหาสินค้าแต่อยู่นอกบ้าน
ค่ะ
อยู่กลางแจ้ง
อืม
เช่นอยู่สวนสาธารณะ อยู่มุมเมืองไหนคือไม่ได้อยู่ในอาคาร แต่กำลังนั่งจีบแฟนอยู่อยากได้ดอกไม้สักช่อหนึ่ง
ค่ะ
นะครับนั่งอยู่สวนสาธารณะอยากจะได้โทษอาหารกลางวันสักมื้อหนึ่ง
<laughs>
นะ ทำยังไง คนเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะโทษนะ ตอบสนองต่อความต้องการได้ ธุรกิจก็เสียโอกาส เขาทำยังไงรู้ไหมฮะ เขาไปสร้างสถานีรับส่งสินค้าทางโดรน ตามจุดต่างๆในเมือง
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ เชื่อมต่อระบบ นะกับ แพลตฟอร์มต่างๆให้สามารถสั่งซื้อสินค้าได้
ค่ะ
แล้วให้ไปส่งมอบโดยคุณปักหมุด ว่าคุณจะรับที่ ตู้รับส่งสินค้าโดรนไหน